พบกระดาษใบนี้ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณโชคดีแค่ไหน เราจะมาช่วยคุณจากฝันแห่งนี้ ตอนนี้มันกำลังสร้างเกมเพื่อให้คุณทำตาม หากคุณไม่ทำตามมันก็จะฆ่าคุณอย่างแน่นอน เพราะหากคุณพลาดแม้แต่ข้อเดียว คุณก็จะไม่มีทางรอดอยู่ดี ดังนั้นหากคุณเห็นกระดาษแผ่นนี้ ให้รีบไปซ่อนที่ใต้เตียงทันที แน่นอนว่าถ้าคุณทำตามที่มันบอก คุณก็จะได้นอนตี 4ในคืนนี้ได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าคุณทำพลาดคุณก็จะโดนมันทุบตายด้วยอะไรสักอย่าง คุณเลือกที่จะทำตามมันก็ได้ แต่ถ้าคุณนอนใต้เตียง คุณก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ขอให้โชคดี แล้วตอนนี้ก็ตี 4แล้วด้วย ไฟนี้ต้องปิด ได้นอนอย่างสบายใจสักที หวังว่านอนแล้วจะตื่น หวังว่านอนแล้วจะหลับ แล้วก็ตื่นกลับไปสู่ความเป็นจริงสักที แต่เดี๋ยวก่อนนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมกระดาษมัน ทำไมกฎมัน ทำไมมันมีสองอัน แล้วทำไมเราต้องเชื่อมัน ขอนอนใต้เตียงก็แล้วกันนะ วันนี้ โอเค ยินดีด้วย คุณฉลาดพอที่จะมีชีวิตรอด ฉันจะไว้ชีวิตคุณ แล้วพบกันใหม่ ยินดีต้อนรับสู่เช้าที่สดใส